อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการทำลายเกลียว ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนการทำลายพีชแปลงตื้น ซึ่งแปลงตื้นก็จะเอาผ้าออกด้านนอกนะคะ วันนี้เราเรียนมาแล้วคือลายพีชลึก พีชตื้น ลายแปลงลึก แปลงตื้น แต่วันนี้ สังเกตง่ายๆ เราจะเริ่มเรียนการทำลายเกลียว จำไว้เลยนะคะ ลายเกลียวต้องเอาผ้าออกด้านนอก เหมือนกับลายแปลง แปลงตื้นนะคะ แปลงตื้นคือการถอย 2 นิ้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ลายแปลง เราเรียนลายแปลงแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งลายแปลงก็ต้องเอาผ้าออกด้านนอก และก็ต้องมีการ ถอย ถ้าเกิดเป็นลายลึก ก็คือถอยเท่ากับตัวหนึ่ง เท่ากับ การทบ แต่ถ้าเกิดเป็นลายแปลงตื้น แปลงตื้นเราก็ต้องถอย 2 นิ้ว ดูนะคะ ลายเกลียวเป็นลายที่เริ่มต้นยากที่สุด นักเรียนลองดูนะคะว่าเทคนิคของการทำคืออะไร เหมือนเดิม ความปลอดภัยค่ะ เราถนัดขวา เราเริ่มด้านซ้ายมาขวานะคะ แล้วบุคลิกห้ามเดินหน้า เราจะงง เราต้องเดินถอยหลัง แล้วใช้บั้นท้ายของเรานี่ค่ะ แนบกับโต๊ะนะคะ แล้ว ไม่ลากพื้นให้สูงจากพื้น 2 นิ้วนะคะ เริ่มเลยนะคะ คืออุปกรณ์ตรงนี้นะคะ หมอนปักเข็ม แล้วเราก็ ด้นดันแนบเหมือนเดิมค่ะ แล้วมันแตกต่างกันตรงไหน ดูนะคะ คืออะไร 1 ชายผ้าระดับสายตาต้องสูงจากพื้นประมาณเท่าไหร่ 2 นิ้วค่ะ 2 นิ้ว โดยที่ว่า ขาเราต้องทำไมคะ สอดได้ 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้ว แล้วเราเริ่มจากอะไร 1 คืบของโค แต่วิธีการทำลายเกลียว ดูให้ดีนะคะ สังเกต จับมุม ให้ตั้งฉาก นะคะ ให้ตั้งฉากเป็น อะไรคะ สามเหลี่ยมเส้นทะแยง นะคะ ดูนะคะ ด้น ดัน แนบ โดนดันแนบแล้วชาย เหมือนลายพีชแปลงนะคะ ดูที่อะไรคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะถ้าเกิดเราเริ่มต้นผิดเราจะไปลายเกลียวไม่ได้ดู แล้วจับเส้นกลาง ขึงให้ตึง แล้วเข็มหมุดตัวนี้เห็นไหมคะ เข็มหมุดตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราทาบให้ได้ตั้งฉากแล้วจับแกนกลางแล้วดึงให้ตรึง แล้วกดตรงเข็มหมุดตรงนี้ถอยเข้าไป2 นิ้ว 2 นิ้วก็คือนิ้วก้อยที่ครูบอกว่าให้ทำของตกแต่งก็คือดูนะคะเป็นแบบนี้ แล้ว ให้จับเส้นกลางดึง ให้ตึง แล้วกดตัวนี้ที่เราเริ่มต้น ถอยไป2 อะไรคะ2ผืน ให้ได้2นิ้วกัดด้านใน ซึ่ง เราทำไมคะ เราวัดตรงอุปกรณ์ของเราแล้วให้ได้2นิ้ว แล้วเป็นไง เหมือนเดิม จับ ด้านซ้าย แล้วให้พอดีขอบโต๊ะ ดูชายให้ตึงอย่างนี้นะคะตึงอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ นักเรียนจะงงคืออะไรรู้ไหมคะ งงอะไร เส้นทะแยงตรงนี้เราไม่ต้องสนใจมัน จับเส้นทะแยงตรงนี้แหละค่ะ แล้ว ทำไมคะ เส้นทะแยงตรงนี้จับ แล้วขึงทำไมคะ ขึงให้ทำไม ขึงให้ตึง ขึงให้ตึงนะคะดูนะคะเป็นแบบนี้จับเส้นทะแยง ขึงให้ ตึง แล้ววัดไปเท่าไหร่ วัดไป7อะไร7นิ้วของหน้าโต๊ะนี้นะคะ โดนดันแนบแล้วจับตัว ที่เราจับเมื่อกี้นี้ทำไม ถอยไปเท่าไหร่ ถอยไป กี่นิ้วคะ ถอยไป2นิ้วโดยที่ว่า กัดด้านอะไร ด้านในโดน ดัน แนบเห็นไหมคะ แล้ว เป็นไง ทุกครั้งที่เราทำเราจะต้องทำไมคะ มือซ้าย แล้วเห็นไหมคะ เส้นทะแยง เส้นทะแยง แล้วทำไมจับเส้นทะแยงตรงนี้ริมไม่สวย ให้พอดีขอบ ไปเท่าไหร่ 1 คืบ หรือเขาเรียกว่า 7 นิ้วที่เราวัด นะคะ โดน ดัน แนบ แล้วไปไหนต่อ ถอยกลับไป เท่าไหร่คะ 2 นิ้ว โดน ดัน แนบ เห็นไหมคะ และไปไหนต่อ เหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นทะแยง เส้นทะแยงจับเส้นตรงกลาง พับริม แล้วทำไมคะ 1 พับริมเก็บริม แล้วขึงให้ตึงกับขอบโต๊ะ วัดไป โดน ดัน แนบ แล้วทำไมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ โดน ดัน แนบ แล้วก็ทำไม กลับไป 2 นิ้ว นะคะ โดน ดัน แนบ แล้วทำแบบนี้จนครบ นะคะ จนครบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ เราจะเกิดปัญหาคืออะไร คือ 1 เข็มคด 2 ผ้า เรากัดไม่โดน ผืนด้านในด้นดันแนบนะคะ แล้วเราก็ ทำจน ครบรอบโต๊ะ นะคะ เขาเรียกว่า ลายเกลียว นะคะ ขอบด้น เห็นไหมคะ ลักษณะการทำจะเป็นลักษณะแบบนี้ เรายังไม่เห็นลายเกลียวนะคะ เพราะ เราทำไมคะ เรายังไม่ได้พลิกเกลียว หนูดูนะคะ เกลียวมันยังไม่เป็น แต่เราจะเกลียวเป็นได้ ก็ต่อเมื่อ 1 จับเส้นตรงนี้นะคะ ขึงเส้นที่ถอยหลัง แล้วพลิกเกลียวเดินหน้า เห็นไหมคะ พลิกเกลียวเดินหน้า นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพลิกเกลียวเดินหน้า และ สิ่งที่สำคัญความปลอดภัย คือด้นดันแนบนะคะ เข็มต้องทำไมคะ ปลอดภัยพลิกด้านหน้า แล้วเส้นถอยหลังคือตัวไหน ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ถอยหลังคือเข็มตัวนี้ ด้นดัน แล้วก็พลิกเกลียวเดินข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ เกลียวมันจะต้องดึงให้สุด สุดเกลียว แล้วตัวนี้เหมือนกัน เกลียวต้องดึงให้ สุด นะคะพลิกเกลียวให้ทำไมคะพลิกเกลียวให้สุด แล้วตัวนี้ก็ต้องทำไมคะพลิกเกลียวให้ สุด นะคะ อันนี้เกลียวเราถือว่าตรงนี้ต้องเป็นเกลียวตั้งนะคะพลิกให้ทำไมคะ ให้สุดเกลียว เห็นไหมคะต้องพลิกเกลียวให้ทำไมคะ ให้สุดแล้วดันเกลียวให้ทำไมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกลียวต้องทำไมคะ อยู่ตัว แล้วก็ผ้าต้องทิ้งตรงนี้นะคะถ้าเกิดรีดไม่สุดหรือรีดไม่เลี่ยมตรงนี้คือช่องไฟ มันจะเป็นร่อง นะคะเขาเรียกว่า ลายอะไรคะ ลายเกลียวค่ะพลิกให้สุด นะคะพลิกดันตัวนี้คือตัวที่ทำไมคะจะต้องทำให้ทำไมคะสุดเขาเรียกว่าลาย เกลียว นะคะ สิ่งที่สำคัญคือการถอยเส้นมันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายเกลียวค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ขั้นวิธีการทำลายเกลียวแล้วนะคะ ค่ะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ ลายต่อไป นี่คือลายเกลียวค่ะ